สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เอ่อคุยกันก่อนบอลคืนนี้นะจ๊ะก็ต้องบอกว่าวันนี้มีทั้งหมดสี่คู่ สี่ลีกที่น่าสนใจเลยที่จริงมันมีมากกว่านั้นแหละวันๆหนึ่งมาเตะกันสิบยี่สิบคู่แต่ใครจะไปพูดหมดใช่ปะล่ะมันไม่หมดหรอกแต่เรามาดูนะในส่วนของสี่ลีกที่น่าสนใจลีกแรกจากบุนเดสลีกาเยอรมนีนะจ๊ะ เอาบวกพบกับเฮลไฟฮามนะจ๊ะเวลาตีสองสามสิบนาทีนะจ๊ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูวิเคราะห์กันว่าจะเป็นยังไงอีกคู่หนึ่งนะจ๊ะก็คือจากลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะ ซันเซาโลนะจ๊ะพบกับนาโปลีนะจ๊ะเวลาตีสองสี่สิบห้านะจ๊ะ อีกลีกหนึ่งจ้าลาลีกาสเปนนะจ๊ะพบ พบกันนะจ๊ะเวลาตีสามคิโรนาพบกับอัลเมเรียนะจ๊ะ และอีกอันหนึ่งจ้าลีกเอิงฝรั่งเศสจ้าโอแซพบกับโอลิม โอลิมปิกเลียงนะจ๊ะเอ้ยโอลิมปิกลียงขออภัยสระเอไม่มี โอแซพบกับโอลิมปิกลียงนะจ๊ะเวลาตีสามเหมือนกันนะจ๊ะเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลน่าดูมากๆเลยถ่ายทอดสดที่ห้องบีนสามนะจ๊ะ เออส่วนไหนที่ยังไม่มีถ่ายทอดก็สามารถตามไปดูได้นะในเว็บไซต์ต่างๆฉันเชื่อว่าหาได้อยู่แหละทุกคนเก่งอยู่แล้ว ความเก่งต้องมีถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านั้นในคอมเมนต์นะดูในลิงก์ก็ได้นะโอเค เอาแล้วเรามาวิเคราะห์กันทีละเจ้าทีละเจ้าเลยนะจ๊ะมา บุนเดสลีกากันก่อนเลยเอาบวกพบกับ ฮอฟเฟนไฮนะจ๊ะคู่นี้ต้องบอกว่า เอ่อมีคนเจ็บและมีคนแบบ double fault กันเยอะแล้วด้วยก็แบบอาจจะไม่ได้ลงกันนะในส่วนในส่วนของ เอาบวกอาจจะไม่ได้ลงกันเยอะพอสมควรเลยในส่วนเอ่อเรื่องกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคนนะที่ double fault ไปแล้วก็บาดเจ็บสองคนโดนไปเรื่อง อีกหนึ่งโอ้โหดูแล้วก็อาจจะยากนิดนึงนะตัวหลักๆอาจจะหายไปพอสมควรเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าสู้ได้สู้ไปในส่วนของ เอ่อ ทีม เฮอร์เฟนไฮนะจ๊ะเอ่อบาดเจ็บสองใบแดงหนึ่งแล้วก็ double fault อีกสองตัวเหมือนกันเรียกว่าพอๆกันใช่ว่าจะเต็มสนามนะในค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้ก็ดีกว่าความหนักหน่วงพอสมควรเลยสถิติในการพบกันทั้งสองทีมนะจ๊ะเรียกว่า เฮลฟาแฮมนะจ๊ะมีโอกาสชนะมาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดครั้งเฮลฟาแฮมชนะเอาเอาบวกมาแปดครั้งแพ้สองครั้งแค่นั้นเองเรียกว่า เห็นกันชัดๆแหละอืม อืมแล้วก็สกอร์ในตอนนี้นะจ๊ะเรียกว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยนะเอาบวกแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้โอ้โหส่วนเฮลฟาไฮจะแพ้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 เสมออ้าวแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาเอ่อเฮลเฟนไฮจะเยอะกว่าก็ตามแต่ดูดีกว่าก็ตามในการเจอกันแต่ว่าสถิติที่แบบทั้งอือ พูดอย่างเลยแล้วตอนนี้ทั้งสองทีมอยู่อันดับที่สิบสามและสิบสี่ของตารางแข่งไปยี่สิบนัดทั้งคู่เลยนะมีมีทั้งหมดสามสิบเอ้ยยี่สิบเอ็ดคะแนนกับสิบเก้าคะแนนพูดง่ายๆคือถ้าเฮลเฟนไฮชนะรอบนี้ก็จะได้ขึ้นอันดับไปเป็น อันดับที่สิบสาม <coughs> ถ้าเอาบวกแพ้ก็จะลงมาอันดับที่สิบสองจะสลับกันทันทีแต่ถ้าว่ายัง เอาบวกชนะก็จะผลจะเป็นเหมือนเดิม ทัศนะกันดูดีกว่าในส่วนของเจ้าบ้านเอาบวกผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้ยังมา มาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมในสิบลีกเกมหลังเป็นการชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงหกเกมด้วยกันในขณะที่ทีมเยือนอย่างเฮลเฟนไฮ ผลงานโดยรวมในช่วงหลังพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูดี แต่มีทรงกับทรุดมาอย่างเดียวเท่านั้นอ่าฟอร์มดีแต่ทรงกับทรุดก็งงเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุด แม้เป็นการเสมอสองแพ้ไปถึงแปดในเกมด้วยกันเกมนี้เฮลเฟนไฮเองเราจะได้บุกเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าฟอร์มการ เอ่อฟอร์มภาพรวมในช่วงหลังจะทำผลงานได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเช่นเดียวกันก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูมองว่าเจ้าบ้านอย่างเอาพวก พวกเขาก็ยังดูมีทรงและดูคาดหวังว่าทางด้านทีมเยือนไร้ชัยชนะลีกเนื่องต่อเนื่องว่าสิบเกมต่อกันโอ้โหแพ้อย่างนี้ เกมนี้ให้เลือกผู้ชนะมองว่าเอาบวกก็ดูมีภาษีมากกว่านะจ๊ะเออ ก็ว่ากันไปตามนั้นเนี่ยมาในส่วนของคู่ที่สองจ้ะกัลโช่เซเรียอามั่งนะจ๊ะเออเออซันซูโอโลจะพบกับนาโปลีนะจ๊ะเอาแล้วทั้งสองทีมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสถิติทั้งสองทีมที่จะพบกันนะนาโปลีชนะนาโปลีชนะ เสมอเสมอ ซันเซาโลชนะนาโปลีชนะนาโปลีชนะซันเซาโลนาโปลีเสมอนาโปลีชนะชนะนับก่อนนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเอ่อสิบครั้งที่เจอกันนาโปลีชนะหก ซันเซาโล ไม่เคยชนะเลยมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยซันเซาโลชนะหนึ่งซันเซาโลชนะหนึ่งเสมอสามโอ้โห สถิติโอเคนะ ดูจากสองแล้วสถิตินี้น่ารักเหลือเกิน แล้วก็สถิติต่างสุดซันซูโลนะจ๊ะเออเสมอชนะชนะเสมอแพ้นาโปลีชนะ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 แพ้โอ้โห สถิติขนาดนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะเนี่ย อืม อ่ะ อันดับที่หนึ่งของตารางก็คือนาโปลีนั่นแหละจ้ะมีกว่าห้าสิบเก้าคะแนนเตะไปแล้วยี่สิบสองนัด เรียกว่าห่างไกลกับซัสโซโลนะจ๊ะอันดับที่สิบห้าของตารางเตะแล้วยี่สิบสองนัดมีทั้งหมดยี่สิบสี่นัดเอ้ยมียี่สิบสี่คะแนนขออภัยซึ่งถ้าหากว่าดูจากสถิติสิบครั้งที่ผ่านมาดูจาก เอ่อตารางที่เราเห็นกันโอกาสที่ชนะค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินนะ นาโปลีก็น่าจะเป็นตัวเลือกในการที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรเชียร์ได้มากกว่าอยู่ดีนะหนึ่งตอนนี้โอเคปาฏิหาริย์อาจจะเกิด ยากนิดหน่อย เพราะทั้งสองทีมมีสภาพฟิตทั้งคู่ เอามีโอกาส ยากนะนะที่จะเปลี่ยนสกอร์นะ โอเคจ้ะมาในส่วนของเอ่อ <coughs> ลาลิก้าสเปนกันบ้างดีกว่านะจ๊ะในส่วนของลาลิก้าสเปนคิโรนาพบกับอัลเมเรียนะจ๊ะคิโรนาคิโรนาอัลเมเรียคิโรนา ถ้านัดหลังสุดแพ้ชนะแพ้แพ้ชนะอัลเมเรียแพ้แพ้ชนะเสมอเสมออืม แต่คิโรนานะจ๊ะเอ่อเจ็บไปสี่ตัว double fault ไปสองตัวใบแดงหนึ่งตัวเอ่อ อัลเมเรียนะจ๊ะก็ double fault แค่สองตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเออคิโรนานี่มีตัวค่อนข้างเล่นน้อยกว่าน้อยกว่านะทั้งสองทีมเคยพบกันมาก่อนนะอัลเมเรียชนะคิโรนาชนะอัลเมเรียชนะ เสมอคิโรนาชนะอัลเมเรีย ชนะคิโรเสมอคิโรนาชนะคิโรนาคิโรคิโรนาอาจจะชนะเยอะกว่าหน่อยหนึ่ง สองสามสี่ห้า อัลเมเรียชนะหนึ่งสองสาม เอ่อคิโรนาชนะห้าสิบครั้งที่ผ่านมาชนะห้าอัลเมเรียชนะสามที่เหลือเสมอก็เรียกว่าสกอร์ไม่ได้ห่างกันนะไม่ได้ห่างนะคู่นี้นะก็เรียกว่าน่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียว ในส่วนอันนี้สถิติเราก็ดูกันไปแล้วเดี๋ยวเราดูในส่วนของที่ตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนจากคิโรนาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางแข่งมาแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีทั้งหมดสี่สิบสี่คะแนนอัลเมเรียอยู่อันดับที่สิบห้าของคะแนนของตารางมีทั้งหมดยี่สิบเออเตะไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดมีทั้งหมดยี่สิบสองคะแนนห่างแค่สองคะแนนในส่วนของคู่นี้เรียกว่าคู่นี้น่าสนใจอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวเจ้าบ้านคิโรนาผลงานโดยรวมในช่วงหลังเขาต้องบอกว่าฟอร์มยังดูคาดหวังอะไรไม่ได้มากๆเลยเพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอัลเมเรียผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องเพราะเกมที่เกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุดเป็นการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สามเลยเกินเกมนี้อัลเมเรียเขามองว่าจะบุกมาเจอทีมเจ้าบ้านถ้าเทียบกันดูภาพรวมในเกมช่วงหลังต้องบอกว่า ฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นแล้วแน่นอนไม่ได้พวกเขาได้ คงได้ยากเพราะว่าทั้งสองทีมมองว่าเป็นโอกาสบอลสามหน้าเลยชนะเสมอหรือแพ้มีโอกาสหมดเลยแต่ลูกถ้าเลือกเชื่อเลือกเชียร์ทีมของอัลเมเรียนะจ๊ะอันนี้ก็เขาว่ามาแบบนี้นะเอาละเรามาดูในคู่ที่สุดท้ายกันด้วยค่ำคืนนี้ มาจากลีกเอิงนะจ๊ะลีกเอิงนะโอโอโอแซปะทะโอลิมปิกลียงนะจ๊ะคู่นี้เรียกว่าโอลิมปิกลียงนี่ห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งเท่านั้นเองส่วนโอแซนะจ๊ะเออเสมอสองแพ้เสมอสองแพ้สามครั้งมาเลยทีเดียวโอ้โห ในสถิติทั้งสองทีมที่เคยพบกันนะจ๊ะเรียกว่าสิบครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ สิบครั้งที่ผ่านมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครั้งคือโอลิมปิกลียงชนะไปนะจ๊ะแล้วก็โอแซงชนะไปแค่สองครั้งที่เหลือเสมอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นโอลิมปิกลียงมีมีเอ่อแต้มต่อที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าในส่วนของคู่นี้ ในส่วนของตารางของอันดับของคะแนนนะจ๊ะก็คืออันดับที่เก้าโอลิมปิกลียงได้จัดเตะไปแล้วยี่สิบสามนัดมีทั้งหมดสามสิบห้าคะแนนและคู่เตะกับโอแซนนะจ๊ะผมมียี่สิบสามนัดยี่สิบสามนัดเตะได้มาสิบห้าคะแนนเหมือนกันเลยเรียกว่าอันดับ เออเก้าระดับกลางๆของตารางพบกับอันดับเกือบท้ายของตารางนะจ๊ะคู่นี้น่าสนใจเพราะว่า ดูทรงแล้วโอลิมปิกลียงอาจจะยิงเข้าไปแต่อาจจะได้มากกว่ามากกว่าที่แบบมากกว่าหนึ่งประตูถึงสองประตูน่าจะสองประตูขึ้นไปเลยด้วยซ้ำไป เราดูทัศนะกันนิดนึงนะจ๊ะเจ้าบ้านโอแซผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้หนักมาอย่างต่อเนื่องเพราะอ่าเบ็ดก่อนนะอ่ะ เพราะเกมในสิบในลีกสิบเกมหลังสุดเป็นการเสมอสามและแพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันในขณะที่ลีกทีมเยือนโอลิมปิกลียงผลงานค่อนข้างฟอร์มดีมากๆเลยกระเตื้องขึ้นมาอยู่บ้างก่อนหน้านี้ฟอร์มค่อนข้างเอ่อกี่อย่างเฉพาะว่าลีกเกมหลังสุดสี่เกมไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะสามเสมอหนึ่งเกมด้วยซ้ำเกมนี้โอลิมปิกลียงมีโอกาสที่เขาบุกมาเจอทีมเจ้าบ้านที่มองว่าก็ไม่ได้ดูยากเท่าไหร่เพราะว่าเกมนี้เขาได้บุกมาเจอกับทีมรองบ๊วยของลีกนอกจากศักยภาพของทีมที่ดูเป็นรองแล้วต้องบอกว่าเรื่องของฟอร์มลีกช่วงหลังเขาก็คงพอจะมีทรงอยู่บ้างและก็ดูคาดหวังได้มากกว่าทางด้านทีมเยือนที่เจ้าบ้านจากการยังโคมาอยู่ต่อเนื่องดูตามทรงของบ๊วยแล้วไร้ชัยชนะมาสิบนัดติดและแพ้ไปถึงเจ็ดเกม เกมนี้เชื่อว่าโอกาส ที่โอลิมปิกลียงจะบุกเข้ามาก็น่าจะมีเก็บสามแต้มได้ในเกมนี้นะจ๊ะเอาละก็เรียกว่าเป็นสี่ทีมที่น่าสนใจทีเดียววันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามเนี่ยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า